พระพระชื่ออะไรครับ
นายวิบูลย์สุรชาติ
วิบูลย์สุรชาติ
ครับ
เป็นอดีตทหารพราน
ครับ ค่ายปักธงชัย
สังกัดกองร้อยอะไรครับป๋า
กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกสามครับ
เก้าสามฉายา
มันมีหลายฉายานะครับ จะเปลี่ยนอยู่เรื่อย สิงศึกมั่งอะไร ตะขาบเหล็กอะไรมั่ง
อืม
แล้วก็อะไรไม่ไม่ค่อยจำแล้วจำได้แต่ว่ามารับสมัครอยู่ที่บ้านนาตำบลภูเงิน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
พศสองพันร้อยยี่สิบสี่
ครับผม
ฝึกอยู่กี่เดือนครับ
ที่ไปเป็นอยู่ใช่ไหมครับ สอง สองปีกว่ามั้ง
ตอนนั้นไปรบที่ไหนมาครับ
คือเริ่มแรกฝึกจบก็ไม่ได้พักเลยนะ จะไป อะไรวังหมีอะไรนะ ที่เขาใหญ่ อำเภอปากช่องบอก
ปากช่อง
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เขาปล่อยมาพัก พอกลับไปก็จะไป ฝึก ทบทวนอีก แล้วก็ขึ้นเขาค้อ ประมาณเดือนอะไรไม่มั่นใจเหมือนกัน ไปอยู่ที่เขาค้อ
ที่เขาค้อขึ้นหลายกองร้อยไหมครับ
ก็ช่วงนั้นไปสองกองร้อยหรือเปล่า จะไปเทน สิงห์ศึกบอกเก้าห้าห้าหรืออะไรนี่เราไม่มั่นใจเท่าไหร่
เนาะมันนานเนาะมันนาน
ครับมันนาน แล้วก็ได้ไป คือเอาไปชิงศพคืนที่ว่า เก้าห้าห้าที่ว่าฐานแตกนะ สองศพ
เป็นไงครับเล่าสถานการณ์ให้ฟังหน่อยตอนไปชิงศพคืน
ครับก็ตอนนั้นก็ ช่วงผมไปมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่ขึ้นไปก็ ก็โดนบล็อก เส้นทางมั่งอะไรมั่งอย่างนั้นนะ
ยิง
โดนปะทะอยู่
พระหนักไหมครับช่วงนั้น
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากแล้วจะไปรับศพของ เขาเรียกฐานอะไรจะลึกเข้าไปอีกนะ กลับมาไปอยู่ แล้วก็ลงจากนั้นก็จะได้ไปอยู่ที่ ชายแดนคลองหาด เมื่อก่อนเป็น
ปราจีน
ครับครับ เป็นตำ ตำบลคลองหาดเนาะ อำเภอวังน้ำเย็น
ของหาด เมืองน้ำเย็นของหาดกองไก่เถื่อนแถวนั้น
ครับ ครับครับ แถวนั้นแหละ แล้วกลับมาจากนั้นก็จะค่อยได้ไปอีกที่ ไม่มั่นใจเนาะว่ายุทธชัยห้ากับ ใต้ร่มเย็นสิบห้าในใครก่อนเนาะ ผมก็ไม่มั่นใจนะ <laughs> เพราะว่ามันก็นานแล้วนะครับ
เราจำไม่ได้ ยังไงบ้างครับสถานการณ์ตอนที่ไปใต้ร่มเย็น
ใต้ร่มเย็นส่วนมากมันจะเจอแค่กับระเบิดครับ ไปไปไปยึดฐานที่มั่นของเขานะขนาดมีถึงสนามบาสมีทั้งโรงเรียนสอน ก็ปะทะผมว่าน่าจะไม่เกินสิบกว่านาทีเขาก็ถอยให้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะไปเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจาก
กับระเบิด
กับกับกับทุ่นระเบิดครับ
อืมเพราะเขาวางวางไว้เยอะ
ครับเขาวางไว้เยอะ
พอเราถอยพอเราถอยพอเราชาร์จเข้าก็เหยียบกับระเบิด
ครับ พอเราเข้าไปเขาจะมีป้ายบอกเลยว่า เราไม่ใช่ศัตรูกัน
อืม
เออแต่ว่าทุ่นระเบิดนั้น ไร้ความปราณีเขาจะบอกอย่างนี้เลยนะ
ครับ เขาเขาเขียนบอกเลยไปว่าทหารพรานปลอดภัยให้กลับบ้านดีกว่า
ครับครับ นี่ เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะสู้ด้วยเขา เขารู้ว่า จากคุณสานะครับจากที่ไปปราบคุณสาถือว่าฝีมือของทหารพรานนี่สุดยอด
ครับเขาเขาก็มาจากโน่นเหมือนกันส่วนหนึ่งมาจากเก้าสามมากัน
ครับครับ ครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นแค่สมัยไปช่วงนั้นเนาะจะเป็นแค่ทุ่นระเบิดปลากระป๋องนะ
อืมอืม
แต่ว่ามันชื่อจริงมันยังไงไม่รู้แต่ว่าทหารพรานเราจะเรียกว่าทุ่นระเบิดปลากระป๋อง และอาวุธที่เขาใช้ต่อสู้กับเราส่วนมากตอนนั้นมันจะเป็นแค่อะไรคาบิน ครับ
ตอนนั้นไปอยู่ที่อำเภออะไรครับใต้ร่มเย็น
ใต้ร่มเย็นจะลงที่แรกเลยจากสุราษฎร์เลยนะครับ
สุราษฎร์
ไปถึงเช้าที่สุราษฎร์เลย แล้วก็ส่งไปที่ไหนมันเดินลาดตระเวนเขาเรียกว่าอะไรจรยุทธ์เนาะจะไป ทั้งกระบี่พังงาด้วยหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โอ้เดินอย่างเดียวครบเจ็ดวันก็ขอฮอส่งอาหารทีนึง
ครับ ครับ ก็ ส่วนมากจะไม่ปะทะดอกมีแค่ทุ่นระเบิด จะปะทะอยู่ที่เดียวถ้าจะไม่ผิดจะเป็น อะไรนะส่งไปลงที่บันนังสตาและเดินไปที่ธารโต
อืม
แล้วก็ไปปะทะยึดฐาน ช่วงนั้นจะมี รองผบร้อยเสียชีวิต
แกชื่ออะไร
คนเพชรบูรณ์ชื่ออะไรเนาะไม่มั่นใจแล้ว แล้วจะมีพลทหารอีกที่โดนด้วย เขาบอกว่าตับแตก จ่าสิบเอกอะไรเนาะ
อืมมันนานมันนาน
ครับ ไม่มั่นใจเลยแกก็แก่แล้วแหละ เสียชีวิต แล้วจะมีการปะทะอยู่กลางคืน เพราะว่าเขาจะมีถ้ำนะพวกแต่ว่าถ้าจะว่า
อ๋ออุโมงค์มันมีอุโมงค์นะครับ
ครับมันจะมีอุโมงค์อยู่
เขาเรียกอุโมงค์จคม
ครับ อืม
ปิยมิตรนะ
แล้วตรงนั้นมันจะมีทั้ง สนามบาสและก็โรงเรียนสอน แล้วพอเดินไปข้างข้างหลังมันจะมี เป็นบ่ออาบน้ำและบ่อเลี้ยงปลาด้วย จะโทษว่าพวกเราประมาทเกินไปหรือไม่ก็ไม่รู้นะก็ไป ช่วงผมไปนะจะว่าขายขี้หน้าของร้อยตัวเองก็ได้ ปลานิลเขาจะเลี้ยงไว้นะแล้วก็มีเพื่อนไม่ใช่ผมเพื่อนในกองร้อยแหละจับของเขามา ครับ จับของ <laughs> ทีนี้พอบุกเข้าไปในอุโมงค์ ไปเจอเหล้านอกเขา ก็จะหยิบออกมากิน ทีนี้พอมันกินได้ที่เนาะแก้ม ต้มปลานิล
เออ
ก็จะกลับไปเอาใหม่
<laughs> ก็ดักมันดักไว้ตรงที่เอาของกินนะสิระเบิด
ครับ ครับครับจะโดนกับระเบิดพอตอนกลางคืนมันจะจะเขาออกมาโยนหรือใครโยนก็ไม่รู้นะแต่ที่ว่าเจอรองผบร้อยเสียชีวิต ยาสิบตีอะไรเนาะคนเพชรบูรณ์นี่แหละครับผม ลืมไปเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าเขาส่งไปแบบไหนเนาะ พอไปส่งเราเดินตั้งเป็นอาทิตย์ยังค่อยถึงนะ พอขากลับเดินออกมาแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงถึงทางลาดยาง
เออ
<laughs> จำถ้าจำไม่ผิดธารโตแหละครับ
ไอ้
แต่ไปปล่อยลงที่บันนังสตานี่แหละ แล้วเดินไป แล้วมาขึ้นรถอยู่ไปยะลา พอไปยะลาก็ปล่อยให้พักคืนหนึ่ง คือยุทธการสุดท้ายที่ไปที่สุไหงโกลกแต่ไปไม่ถึง พอไปถึงบันนังสตาก็ มีเหตุว่า ช่องบกน้ำยืนครับก็เลยถอนตัวกลับ
อืม
ครับ
แล้วสู้รบที่น้ำยืนต่อช่องบก
ครับ กลับมาแต่ว่ายังไม่ได้ไปช่องบกเลยก็บอกว่าช่องบกสงบ ก็เลยปล่อยพัก
ช่วงอยู่ ธารโตเขายิงกันหนักไหม ของเราสูญเสียเยอะไหมกับระเบิด
กับระเบิดจะโดนไปกี่นายเนาะแต่ว่าไม่มีเสียชีวิตเสียชีวิตเฉพาะในฐานนั่นแหละครับเสียชีวิตรองผบร้อยแล้วก็พลทหารอาสาสมัครอีกหนึ่งคน ที่บาดเจ็บ ช่วงนั้นผบร้อย ส่วนมากเลยไม่ค่อยรู้จากชื่อจริงเนาะ
ใช่ครับใช่เอ่อเรียกแต่หัวหน้านั่นหัวหน้านี่
ครับแม่ ครับ แต่จะเป็นคนอีสานเราเนี่ยคนอุดรหรืออะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าผบร้อยคนแรกจะเป็น ที่มาจากอะไรนะ ลพบุรี ค่าย ก็จะเรียกแค่ เราแค่นะ หัวหน้าพรหมอคนเตี้ยๆ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ส่วนถ้าถ้าตอนที่ไปอยู่ที่คลองหาดก็ส่วนมากก็จะหลบแค่ลูกปืนนี่แหละ หลบลูกปืนใหญ่ส่วนมาก <laughs> แต่ปะทะไม่เคยมีหรอก ครับเพราะว่าเขาก็อาศัยเราเหมือนกันเนาะ
แต่เขารบกับเขมรเวียดนามอยู่เราก็หลบลูกปืนลูกหลงลูกหลง
ครับครับครับ เมนครับ
หลบลูกหลง
ส่วนมากเราก็แค่ไปดูแลช่วยเขา แล้วก็ลาดตระเวนเป็นบางวัน แล้วก็ผลักดันเพื่อไม่ให้เขาขึ้นมาเวลาเขาล้มหนัก ส่วนมากก็จะเท่านั้น
ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว
ครับ ก <laughs> ลับมาอยู่บ้านแล้ว
ทำงานที่บ้านก็สุขสบายไป
ครับ ครับ สุขสบายดี
แต่ก็ยังยังจำความทรงจำเก่า
เพียง ครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นก็ถ้าจะถามว่าน้อยใจอะไรบ้างไหม มันก็น้อยใจที่ว่าแต่ละกองร้อยผบร้อยจะ ปฏิบัติต่อลูกน้องไม่เหมือนกันนะ อย่างสมิงขาวเก้าหกศูนย์นี้ ผบร้อยเขาจะเดินเรื่องทำบัตรพันศึกให้เลย
ๆอืม
แต่ของผมบอกว่า มีสิทธิ์หมดทุกคนไปทำได้เลย อย่างนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ทำให้เรา
ครับ เขามา เขามาเดินเรื่องทำให้เรา มันก็เลยไม่ได้อะไรเลย ใครอยากได้ก็ไปทำเอา
แบบออกมาแบบไม่ได้อะไรเลย
ครับ ออกมาแบบไม่ได้เลย มีเพื่อนมาอยู่หลายคนอยู่ อยู่ที่ศรีเกษก็มีเยอะ คนมาจาก บุรีรัมย์มาจากสุรินทร์มาอยู่ ก็มีครับ อยู่ที่นี่ ตำบลสวนกล้วย สวนกล้วยตอนนี้น้ำเกี้ยงเรื่องอะไร สวนกล้วยก็มีครับ มา มาอยู่ด้วยกันหลายคนอยู่
มัน
ช่วงเพราะว่าช่วงที่ผมอยู่ เขายังไม่ยุบเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขายุบค่ายปักธงชัยนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ยุบค่ายเลยหรอก ค่ายปักธงชัยยุบจากจู่โจมมาเป็น ทัพภาค
ก็ส่งกระจายไปอยู่ตามกองทัพภาคหนึ่งสองสาม
ครับก็ส่งมาอยู่นี้ ครับ จะมีเก้าห้าเก้าย้ายมาก่อน ที่มาแล้วไม่ได้กลับ มาอยู่นี่เลย มาอยู่ที่กันทะลักเรา แล้วก็จะมี เก้าหกสามตามมา อย่าง ทหารหงวนที่อยู่ปากทางนี่ก็มาจากเก้าหกศูนย์ ครับ แต่ก็ยังทำงานอยู่ที่ ค่ายน้ำเย็นอยู่
ครับ ท้ายนี้ก็คงต้องฝากถึง คนรุ่นใหม่อย่าลืม เกียรติประวัติที่คนทหารพรานเขาเขาทำไว้
ครับ
ว่าจะแผ่นดินจะสงบได้นะ
ครับ
สูญเสียกันไปเยอะแยะ
เราก็ต้องช่วยกันครับ แต่ว่าส่วนมากอย่างไป เขาค้อผมก็ไปหลังๆแล้วล่ะเนาะ ปีสองสี่ มันก็เกือบจะไม่เดือดแล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีอยู่ส่วนข้างในที่เขาเรียกอะไรนะ ภูหินลงก้าบอก ที่ยังเดือดอยู่หนักๆ เพราะว่า แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะ พวกผมจะได้ไปรับศพเขากลับมาอย่างนี้นะ แต่ว่าส่วนพวกผมนี่จะเบาลงแล้ว จะมีปะทะกันมั่งก็ ช่วงที่มารับเสบียง แต่ก็ไม่เยอะ แค่ สองสามนัดก็เสร็จ
อืมก็ยิงแย่แบบกองโจรเขาก็ไปเหมือนกัน
<laughs> ครับครับแค่แค่แค่แย่กัน เออจะมีรองผบร้อย ที่ไปเจ็บอยู่เขาค้ออีกท่านหนึ่ง เพียงแต่ว่า จะเป็นการยิง อาร์ พี จี ใส่หรือเปล่า เพียงแต่ว่าแกอยู่ที่ต่ำนะครับจะถลอกแค่หนังศีรษะไป ช่วงนั้นจะมีบาดเจ็บแค่รองผบ.ร้อยท่านเดียว แล้วก็จะมีพลอาสาสมัคร คนกันถล่มนี่ ที่ว่าทุกคนล้วนแล้วแต่เสียดายแกเพราะว่า โดน เอ็ม สิบหก จากฮอนะครับ เต็มเข้าตรงนี้เลยไม่เข้าเลยแกกุด
ไม่เข้า
แต่ ครับแกเขาบอกว่าแกจะมีแต่กุดอยู่ แต่ว่าเป็นวัดไหนไม่รู้ แต่ที่เพื่อนๆบ่นเสียดายด้วยเพราะว่าหลังจากแกลงจะมามาจากเขาค้อแกก็ไม่ไปอีกเลย <laughs> แกก็จะออกเลยนะเพื่อนๆก็เลยบ่นแต่ว่าโอ้มีของดีขนาดนี้ยังไม่มาช่วยกันเลย
เออ อาจจะมีภาระอะไรสักอย่างก็ได้
ครับครับครับ อาจจะกลับมาแล้วแต่งงานหรือเปล่า
เออเออใช่ว่าแต่ก่อนคนถ้าแต่งงานแล้วไม่ไปแล้ว
เพราะว่าอย่างผมผมก็ยอมรับว่าหลังจากแต่งงานก็ แฟนไม่ให้ไปก็
อ่านั่นแหละ
โอเค
เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา
ครับมันเป็นธรรมดา
อย่างน้อยเราก็ได้ผ่านมาแล้วทั้งชีวิตช่วงนั้นมาแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับคุณตาครับแล้วก็พบกันครับผม
ครับ ครับผม ครับ